สวัสดีนะครับ มาอยู่กันที่แนวทางหาปักหลักร้อยนะครับ ประจำวันที่ 17 มกราคม เริ่มตามสูตรกันเลยนะครับ ครั้งที่ 1 ใช้หลักหน่วย ครั้งที่ 2 บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 3 บวกหลักหน่วยครั้งที่ 4 หลักหน่วยครั้งที่ 2 065 หลักหน่วยเป็น 5 หลัก 10 ครั้งที่ 3 376 หลัก 10 เป็น 7 หลักหน่วยครั้งที่ 4 297 หลักหน่วยเป็น 7 บวกกันได้ 19 9 เป็นตัวเด่น เลขเทียบมี 3 4 5 6 7 8 ต่อไปรอบที่ 2 ใช้หลักแสน บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่ 2 บวกหลัก 10 ครั้งที่ 4 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 หลักแสนเป็น 7 หลักหน่วยครั้งที่ 2 065 หลักหน่วยเป็น 5 หลัก 10 ครั้งที่ 4 297 หลัก 10 เป็น 9 บวกกันได้ 30 0 เป็นตัวเด่น เลขเทียบมี 0 2 4 5 6 9 รอบที่ 3 ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักหมื่น บวกหลักหน่วยครั้งที่ 2 ตามด้วยหลักหน่วยครั้งที่ 4 หลักหมื่นเป็น 3 หลักหน่วยครั้งที่ 2 065 หลักหน่วยเป็น 5 หลักหน่วยครั้งที่ 4 297 หลักหน่วยเป็น 7 บวกกันได้ 18 8 เป็นตัวเด่น เลขเทียบมี 8 9 1 2 3 7 ทั้ง 3 รอบทำการชนเลขเด่นนะครับ เท่าที่ดูจะไม่มีเลขซ้ำกันเลยนะครับ ทั้ง 3 รอบ เราจะใช้วิธีแก้โดยการหาตัวเดี่ยวเท่านั้นนะครับ เริ่มที่ตัวแรก 3 มีคู่ เราไม่เอา 4 ก็มีคู่ 5 มีคู่ 6 มีคู่ 7 มีคู่ 8 มีคู่ ต่อไป 0 0 ไม่มีคู่นะครับ ตอนนี้ได้มา 1 ตัว ต่อไป 2 2 มีคู่ 9 9 ก็มีคู่ ต่อไป 1 ไม่มีคู่นะครับ ได้มาอีก 1 ตัวคือ 1 ปักหลักร้อยรอบนี้ครับ ได้มา 2 ตัว 0 แล้วก็ 1 ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับ